อีน่า โอ้ย มึงทำอะไรเนี่ย
ทำไม
มึงจะทำอะไรเนี่ย
มึงถามกูทำไมฮะอ๋อ ที่มึงถามว่ากูจะทำอะไรเนี่ยมึงกลัวกูแล้วเหรอ
ก็ไม่ได้กลัว
อ้าวมึงแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมวันนี้อีบุญนาคเนี่ยต้องทำกับมึงแบบนี้ งั้นมึงก็จงรู้เอาไว้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่กูเคยยอมมึงมาตลอดวันนี้ กูไม่ยอมมึงแล้ว
อ้าว อีชิบหาย
อ้าวเอาสิ
ถ้าอย่างนี้มึงกับกูก็สวยดิ
สวยก็สวยสิวะ
กูเนี่ยไม่กลัวมึงหรอกนะ
กูก็ไม่กลัวมึงมาอุ้ยนี่จิ้มตาแม่มเลย
อุ้ย
ท่าเยอะนัก สมน้ำหน้า แล้วกูไม่โอ ท่าเยอะนักฟุบฟับฟุบฟับเร็วจริงๆอิชิบหาย ท่าเยอะท่าเยอะใครทำอะไรไม่ได้มึงมาเนี่ย มึงมา ทำไมใครแต่ต้องไม่ได้เลยหรือยังไง
มึงใช้อะไรฝากกู
ดีแล้วกูใช้นิ้วมือกูไม่ใช้นิ้วตีนก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ปากดีนักปากดีนักมึงจำไว้เลยนะมึงมึงจำไว้เลยนะ
ทำไม ทำไม ทำไม
ถ้ากูไม่แน่กูไม่ได้มึงมาเป็นเมียหรอก
เฮ้ย ไอ้เท่า มึงพูดอะไรฮะมึงพูดอะไรมึงแน่นักเหรอ
เออ เดี๋ยวกูก็ทืบแม่งเลยวันนี้เอาไหม
กูไม่กลัวมึงหรอก มึงมาสิมามึงเข้ามาเลย
เตะปักแตกเลยไหม
กูเตะหน้ามึงหน้าหงายเถอะ
กูก็เตะมึงเหมือนกันน่ะ
กูไม่กลัวมึงหรอก
กูก็ไม่กลัวมึงหรอก
มึงแน่มาจากไหน
อ้าวแน่ไม่แน่กูก็ได้มึงเป็นเมียเนี่ย
กูจะเอาคำไหนไปเถียงมันวะ มึงพูดเรื่องจริงทำไมฮะมึงจะพูดเรื่องจริงทำไมฮะมึงพูดเรื่องจริงทำไม
ก็มันจริงนี่มึงก็เถียงกูมาสิ มึงเถียงมา
ก็เอาสิวันนี้ตายเป็นตายมึงกับกูเนี่ยได้ลองกันสักยกหนึ่ง
เอ อ
เออ
กูรอวันนี้มานานแล้ว
ทำไม
กูเนี่ยอยากจะแบบใส่มึงแบบเต็มที่มานานแล้ว
มึงก็ไม่ต้องไปเที่ยวหาเรื่องใคร มึงเนี่ยอยากจะมีเรื่องมึงมามีกับกูนี่
เอ้ย มึงฟังไว้เลยนะ
ทำไม
ผู้หญิงที่ไหนว่ามันจะสู้ผู้ชายได้
โอ้โห
วันนี้แหละมึงจมตีนกูแน่อีนะ
เออมึงเข้ามาเลย
มึงเข้ามา
มึงเข้ามา
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โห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 โอ้ย โอ้ย
มึงเข้ามามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามา โอ๊ย
อือ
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 มึงมึงเก่งนักใช่ไหม
มาดิ
มึงเก่งมากใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งไหมมึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งมากใช่ไหมฮะมึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหม
มึงมา โอ๊ย อีนั่ง ทำอะไรมึงเนี่ย เฮ้ย อีนั่ง
มึงใช่ไหมมึงยอมกูใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วของกูเนี่ยมันแข็งแรง เหยียบที่สะเทือนแทบล้มเลยสิ กูเนี่ยภูมิใจภูมิใจ
โอ้ยภูมิใจภูมิใจเหรอนี่กูอยู่ตรงกล่องดวงใจของมึงแล้วมึงนะนะกูนี่กูเหยียบไว้นะ
กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรออย่าให้กูจับได้นะกูจะบีบแม่งให้แตกไปเลย
บุญนาคจึงเหยียบในจังหวะโบรักสีดำ
ขอดนตรี
โอ้
ฮิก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 
ยไอ้ชิบหาย เหยียบไปเฉยกูยังเจ็บไม่พอไง
มึงมึงเป็นไรมึงเป็นไรฮะ
กูเจ็บเว้ย
โอ้คนอย่างมึงเนี่ยเจ็บเป็นด้วยเหรอมึงมีความรู้สึก
เตะตูดเนี่ย เตะตูดเนี่ยเอาไหม เอาไหม
มึงเตะ
โอ้ย
ใคร
อีนะ
กูเหยียบจริงด้วย มีอะไรไหม มึงมีอะไรกับกูไหม
มึงกำลังทำให้พี่น้องมาทะเลาะกันอยู่นะเว้ย
ทำไม ทำไมฮะ ทำไม
กูไม่เจ็บ
โธ่ไม่เจ็บดีนะกูเหยียบเนี่ยกูเหยียบเอาไว้เนี่ยกูจะขยี้
โอ
มึงให้แหลกเลย
้ย กูเจ็บ
มึงเจ็บ
เออ
แล้วมึงจะยอมกู้ได้หรือยัง
โอ ยนัก
ทำไม
มึงเล่นแบบนี้กูก็ยอมมึงแล้ววะ
มึงพูดดีๆมึงจะยอมกูหรือยัง
เออ
เออ แม่งอุ้ยอุ้ย แม่งเหยียบให้แตกแม่งไปดีมั้ง มึงอยากรวมกันไหม ฮะกูเหยียบขยี้ขยี้มึงเนี่ยให้มันรวมกันเลยไหม ไม่ต้องใช้งานเลยมึงอะ
เจ้าคิดเจ้าแค้นจริงๆ
ทำไม ทำไม
กูเจ็บ มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ยฮะโอ๊ย
มึงมึงตายไหม
โอ๊ย
มึงตายไหม
โอ๊ย
มึงยอมกูยัง มึงยอมยัง
มึงทำอะไรเนี่ย
กูจะกูจะฆ่ามึงกูจะบีบคอมึงให้ตายไปเลย
ว่าโหมึงเอาถึงตายเลยอีน่า
เออ
กูเป็นผัวมึงนะ
ผัวน่ะไม่ใช่พ่อกูกูจะยอมได้ไง
กูยอมแล้วอีน่า อุ้ย
ยอมไม่แต่ไง
เหนื่อยชิบหาย
ทำไม แม่
กูบอกแล้วมึงต้องจมตีนกู โอ้เจ็บ มึงจมตีนกูแน่อีหน้าคนเนี้ย โอ้ย
เมื่อเห็นไอ้เฒ่าสลบ
เมื่ออะไรเนี่ยมึงก็บ้าเปล่า ชิบหายจะให้กระทืบกูอย่างเดียวเลย
ดีนะมีแต่คนรักมึงเห็นไหมน่ะ
โอ้เจ็บ เฮ้ยอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
เหนื่อยก็เหนื่อยเจ็บก็เจ็บ
อ่ะ
รางวัลไม่มีเลยกำแพงเพชร เขาเขาใจดีนะคนแถวเนี้ย แต่เขาใจเย็นไปหน่อย ลิเกก็เล่นตากฝนด้วย
มันก็
ไม่มีสักบาท
ขนาดมึงพูดนะเนี่ย
ยังไม่มีเลยไง เออ
พูดมาก
อะไรแม่
อะไร อ่ะ
มึงก็ว่ามาสิ
พูดดีๆพูดดีๆมึงโมโหเรื่องอะไร
กูยิ่งโมโหอยู่เนี่ย รางวัลไม่ได้สักบาทเลยไม่เห็นไง
โมโหเดี๋ยวกูจิ้มตาให้บอดอีกข้างเอาไหม
มึงก็จิ้มสิ
ไหมตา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 แค่นี้เนี่ยมึงมึงมึง
มึงก็จิ้มสิ กูไม่เจ็บกูไม่กลัวด้วย
อืมอืมอืม ไอ้เท่า
มึงมีอะไรเนี่ย
มึงแปลกใจใช่ไหม ที่ทำไมจู่ๆเนี่ย กูบุญนาคเนี่ยต้องมาหามึงในสภาพแบบนี้
กูแปลกใจสิวะ ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาสักครั้งหนึ่งที่มึงเนี่ยจะขึ้นหัวกู มันไม่มี แต่วันเนี้ย มึงไปกินรังต่อรังแตนที่ไหนมาวะอีนาค มึงถึงมาเอาเรื่องกูถึงนี่มึงเป็นอะไรมึงก็คุยกับกูมา
ไอ้เท่า มึงรู้ไหม ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่กูอยู่กับมึงมา กูยอมมึงมาตลอด แต่ครั้งเนี้ย มึงทำกับลูกได้ยังไง มึงไม่เห็นใจมันบ้างเหรอ มึงรู้ไหม ว่าหน้าที่ของพ่อและแม่อย่างเราเนี่ย เลี้ยงลูกได้ ก็เลี้ยงได้แค่ตัว แต่หัวใจมัน เส้นทางชีวิตของมัน มึงก็ปล่อยให้ลูกมันไปเลือกเอง มึงจะไปขัดขวางมันทำไมไอ้เท่า
อีน่า มึงลืมไปแล้วมั้ง ชีวิตมึงกับกู มันผ่านเรื่องราวร้ายๆมาสักเท่าไหร่ ชีวิตมึงกับกูต้องพังชิบหายเนี่ย มันก็เป็นเพราะคนเมืองหลวง แล้วสิ่งที่กูทำ กูห่วงลูก กูรักลูกกูไม่อยากให้ลูกต้องมานั่งเสียใจเหมือนเราสองคนไงอีน่ากูผิดอะไรวะเนี่ย
ไอ้เท่า กูรู้ ว่าอดีตที่ผ่านมา มันเป็นแผลในใจมึง ยากที่จะลบเลือน ยากที่มึงจะลืมมันไป แต่มึงรู้ไหมว่าลูกเราเนี่ยมันโตแล้ว ถ้ามันมีทางเดิน มีทางเลือก มันอยากจะไปเป็นคนเมือง เราก็ต้องปล่อยมัน เราไม่มีสิทธิ์ไปขัดขวางลูก ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรทั้งนั้น ไอ้เท่า เราสองคนนะ ไม่เคยมานั่งปรึกษากันจริงๆจังๆสักครั้ง แต่ครั้งนี้ กูขอเถอะนะ ชีวิตไอยานะ มันไม่เคยเจอโลกภายนอก ก็เป็นเพราะเรา มันไม่เคยเจอสังคม ก็เป็นเพราะเรา มึงคิดว่าคนเมืองนะ มันจะใจร้ายทุกคนเลยเลยไอ้เท่า ฟังนะ คนเรานะ มันจะดี ต่อให้มันไปเจอสังคมที่เลวร้ายแค่ไหน แต่ตัวมัน ก็ยังพึงสังวรบอกว่ามันต้องทำดีต้องคิดดี แต่ถ้าคนเรา มันใฝ่เลว ต่อให้มันเจอรอบข้างหรือสังคมที่ดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถขัดเกลา คนเลวๆให้เป็นคนดีได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามึงคิดว่า มันไม่มีแล้ว ใครที่จะดีกับมึง ใครที่จะอยู่เคียงข้างมึงไปตลอดชีวิต มึงก็จงจำเอาไว้ ว่าคนเดียว และคนสุดท้ายที่จะอยู่กับมึงไปตลอดชีวิต ก็คือฉันบุญนาคนะพี่
บุญนาค พี่ขอโทษ ที่ชีวิตของเราทุกคนต้องมาอยู่ในแบบนี้ มันก็เป็นการตัดสินใจของพี่คนเดียว จริงสินะ ลูก เราเลี้ยงได้แค่ตัว หัวใจเราเลี้ยงมันไม่ได้ เอาสิ ถ้าวันนี้ไอ้ยามันจะมีความรัก มันอยากจะมีความสุข พี่ จะยอมให้มันมีความรัก ไอ้ยาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่จะไปตามหาลูกเอง
ลูกแต่ตามผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในเมืองแล้วพี่
รอพี่อยู่ที่บ้านพี่จะรีบกลับมา
ระวังตัวนะ